สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่ควรรู้ก่อนเริ่มเทรดทองคำ เทรดทองคืออะไร การเทรดทองคือการซื้อขายราคาทองคำที่มีอยู่ในตลาด โดยใช้ราคาทองคำมาพิจารณาในการซื้อและขาย ดังนั้นก่อนจะเทรดทองคำต้องมาดูกันว่าผู้ที่สนใจจะเทรดทองคำจำเป็นต้องศึกษาอะไร เพื่อให้ได้ผลกำไรจากการเทรดทอง เทรดทองคำต้องอ่านข่าว ทันกระแส การเทรดทองคำต้องตามข่าวและทันกระแส เพราะเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จจากการเทรดทองคำคือการอ่านข่าวและเทรดตามข่าว ข่าววันไหนแรง ข่าววันไหนเงียบ ก็มีผลต่อราคาของทองคำในวันนั้นๆ ดังนั้นการที่เราตามข่าวตามกระแส จะทำให้เรารู้ว่าวันนี้ควรใช้กลยุทธ์แบบไหน เทรดทองต้องเปรียบเทียบเงินดอลลาร์ ในการเทรดทองในตลาด Forex เวลาคู่เงินที่ขึ้นมาจะใช้เป็น XAU หมายถึงราคาทองคำ โดยจะมีการจับคู่กับราคาสกุลเงินที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก นั่นคือคู่เงินดอลลาร์หรือเงินยูโร เทรดเดอร์มือใหม่ต้องคอยสังเกตพฤติกรรมของราคาทองคำกับคู่เงินที่จะเทรด เพราะมันจะมีผลต่อการซื้อขาย ควรเลือกว่าคู่เงินไหนที่มีพฤติกรรมเหมาะกับเรามากที่สุด การเลือกโบรกเกอร์ที่มีผลต่อการเทรด รู้ไหมครับว่าโบรกเกอร์มีผลต่อการเทรดทอง ทั้งค่า spread ค่า swap ซึ่งมีผลต่อกำไรของคุณโดยตรง ดังนั้นก่อนจะตัดสินใจเลือกโบรกเกอร์ ควรสอบถามถึงเงื่อนไขเหล่านี้ และทำความเข้าใจเรื่องระยะเวลาในการฝากถอน และ CapitalBear ก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มทางเลือกสำหรับการเทรดทองคำที่ใช้งานง่าย และมีระบบ support ภาษาไทย 100% CapitalBear สามารถใช้เลเวอเรจสูงสุดถึง 50 เท่าของจำนวนเงินลงทุน เพื่อเข้าถึงตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นในตลาดด้วยเงินฝากที่น้อยกว่า ถึงแม้มีเงินลงทุนน้อยก็สามารถเทรดได้ โดยเริ่มต้นเพียง 350 บาทในการเปิดพอร์ต และนี่คือเรื่องหลักๆ ที่ควรรู้ก่อนการเริ่มเทรดทอง